เพื่อนๆครับเหลือจะเชื่อนะครับซื้อหูฟังนะครับ แต่ได้ของแถมเป็นตัวเครื่องแปลภาษามานะครับ นี่แน่นอนแล้วเป็นหูฟังแปลภาษาด้วย AI ครับเป็นตัวของ Lenovo นะครับ Erazer XP11 ครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวหูฟังที่แปลภาษาได้ถึง 134 ภาษานะครับ แล้วก็มีจอนะครับ มีจอ LED นะครับ แล้วหน้าจกนี่เป็นตัวเป็นกระจกสามารถส่องแต่งหน้าสบายๆครับเนี่ยครับเหมาะกับคุณสุภาพสตรีนะครับที่นะครับเดินทางด่วนๆก็พกพาได้ทั้งเป็นหูฟังได้ทั้งเป็นตัวกระจกในการส่องแต่งหน้าต่างๆ ได้เลยครับสำคัญตัวนี้ตัวหลักของตัวนี้ก็คือเรื่องของการแปลภาษาครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองฟังการแปลภาษาไทยเป็นภาษาจีนนะครับ
你还好吗？
ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับ
欢迎来到泰国。
ครับก็สามารถแปลได้ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ delay เพื่อนๆในการแปลหูฟังแปลภาษาด้วย AI นะครับ มีการเชื่อมต่อที่มีความเสถียรเนื่องจากใช้ตัวบลูทูธนะครับเป็นเวอร์ชัน5.4 แล้วก็มีความรวดเร็วไม่ delay ครับคุณภาพเสียงก็เป็นตัวไฮไฟครับ วันนี้มาทดลองการกันน้ำดูนะครับ ทดลองกันน้ำดูว่าจะหลังจากการโดนน้ำแล้วจะใช้งานได้อย่างปกติไหมครับนะครับ ใช้น้ำแรงๆนะครับในการที่จะนะครับเป็นตัวแทนในการจำลองการเรื่องการโดนน้ำโดนเหงื่อต่างๆนะครับ เรามาดูกันว่าการใช้งานจะปกติไหมครับปกติครับใช้งานได้เสียงปกติเลยครับนะครับสนใจนะเพื่อนครับตัวหูฟัง Lenovo นะครับนี่ให้ความจุแบตเตอรี่มัน1,200มิลลิแอมป์ครับแล้วใช้เป็นตัว
我希望你
power bank ฉุกเฉินได้ยามที่เราแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนเราแบตน้อยลงมานะครับ การแปลภาษาก็เป็นตัวประกอบใหญ่ครับโหมดสำคัญก็มีโหมดเรื่องการแปลภาษามีโหมดหลักๆอยู่ 3 โหมดครับมีโหมดสนทนา AI แล้วก็โหมดแปลภาษาแบบ2ต่อ2แล้วก็แบบใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนกับหูฟังนะครับ ใช้งานได้สุขสบายเพื่อนๆสนใจสามารถดูที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับ สนใจก็กดไป